ช่อง Jesper Hotstar สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อี โว เกลต้า ครับ อี โว เกลต้า S บวก สกิลแรก เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โคมไฟแถวแถวนั้น เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรง โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิก ในพื้นที่ทีมที่เลือก และหลังจากนั้นสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ แล้วดึงหน้าหลังสี่ช่อง และโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลายป้องกันการดึง สกิลแรกมีเอฟเฟกต์พื้นที่ แล้วก็ มี โอกาสมีการใช้ ในการจัดงานดึงฝ่ายตรงข้ามเข้าหน้าหลังสี่ช่อง แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลายป้องกันการดึง สกิลสอง ทุกโอกาสการทอยเต่าของฉัน โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สองขั้น ข้อยกเว้นการแสดงผลก็คือ เมื่อเราเมื่อมันไม่แสดงผลเติบโตเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์ค แล้วสร้างแลนด์มาร์ค เมื่อตกพื้นที่ของฉัน รับ marble เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง เมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายพื้นที่ไปยังพื้นที่ของฉัน ส่วนตำนานเกลเกลต้า S บวก ก็เพิ่มจากของเดิม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โคมไฟในแถวนั้น เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือก และสร้างแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัติ แล้วดึงหน้าหลังสี่ช่อง โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สลายป้องกันการดึง ก็คือเพิ่มจากตัวเดิมในการใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สลายป้องกันการดึงเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในสกิลแรก สกิลสอง ทุกโอกาสการทอยเต่าของฉัน โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด สองขั้น เมื่อแสดงผลเติบโตเพิ่มทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อสร้างโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คแล้วสร้างแลนด์มาร์ค เมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ marble เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง เมื่อสร้างโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของเรา ก็คือเพิ่มสกิลก่อสร้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มสกิลเริ่มต้นของการชาร์จโล่ซูเปอร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่ม marble อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของตัวเองเมื่อเราก่อสร้างเป็นแลนด์มาร์คได้แล้ว เอฟเฟกต์โคมไฟนี่ คือจะถูกสร้างขึ้นเคลื่อนย้าย แปด ช่องหน้าสำหรับทุกโอกาสการทอยเต๋าของเรา บังคับตัดไฟเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามที่มีโคมไฟ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณ ห้า เท่าเมื่อตกพื้นที่ของเราเอง โคมไฟจะไม่ถูกสร้างในพื้นที่หัวมุมและพื้นที่พิเศษ และจะถูกสร้างในแถวเดียวเท่านั้น โคมไฟคงอยู่ สอง turn และจำนวน turn ลดลงเมื่อเริ่ม turn ของฉัน เอฟเฟกต์โคมไฟก็คือ ในมันเกิดขึ้นในแต่ละแถวที่เรา ยืนในตำแหน่งแถวนั้น แล้วมันก็ มีการบังคับ ตัดไฟก็คือเราไม่จ่ายเมื่อตอนที่เราตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ก็เหมือนกับว่าเรา ไม่ได้จ่ายมาเปิลให้ฝั่งตรงข้าม เพราะว่าเมืองฝั่งตรงข้ามมีโคมไฟที่เราตั้งไว้อยู่ และ เมื่อตกเมืองเราเราก็ได้ค่าผ่านทางเพิ่มอีกห้าเท่า ทำให้ จัดโอลิมปิกของเราอ่ะมี มีค่าผ่านทางที่แพงขึ้นได้รวดเร็ว เพราะมาจากตรงเนี้ยครับ ข้อดีของ อี โว เกลต้า อยู่ตรงนี้ ส่วนเอฟเฟกต์พื้นที่ก็คือ เป็นพื้นที่สถานะพิเศษก็คือพื้นที่โคมไฟที่ติดตั้ง buff อัปเกรดของ อี โว เกลต้า นะครับ ก็ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอย แล้วก็ผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กา เป็น buff ที่ดีมากเลย ส่วนอัญมณี costume ใหม่ อัญมณี costume นักบินอวกาศสมัครเล่นเกลต้า มี skill คือเมื่อตก landmark ของฉัน โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้รับการยกเว้นกับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นเวลาสอง turn ก็คือไม่ได้รับการยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้าม คือ skill ยกเว้นของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผล แบบอันนี้คือ คือฝั่งตรงข้ามตกทุก landmark เลยนะ ไม่ใช่เฉพาะที่ landmark ที่มีแต่โคมไฟ ส่วนอัญมณี costume นักบินอวกาศสมัครเล่นเกลด้าสอง คือสร้างเกล็ดหิมะ ก็เหมือนกับ skill ของอัญมณี costume ของคีมุน สร้างเกล็ดหิมะเพื่อให้ฝั่งตรงข้าม skill ไม่แสดงผล เมื่อฝั่งตรงข้ามตกเมืองเราเอง เมืองของเขาเอง ส่วนภารกิจจำกัดต้อนรับเปิดเทอมก็มีระยะเวลา เจ็ด วันตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ก็คือทำภารกิจล็อกอินให้สำเร็จเพื่อโอกาสรับสูงสุดพันเพชร อีเวนต์ล็อกอินและเล่นพิเศษ รายละเอียดล็อกอิน และเล่นในระยะเวลาอีเวนต์ก็ได้ แพ็กการ์ดวัตถุดิบ เอ็กซ์ โอ เอ เพื่อรับวัตถุดิบในการแลกเพชร จะมีเวลาถึงตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็ มีของขวัญพิเศษเมื่อ สะสมโคมไฟดับสองครั้ง เราก็ได้กล่องอัญมณีประกายผลึกได้ในครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อสะสมชุดของเกลต้า เราก็ได้อัญมณีกล่องสมบัติระดับพิเศษ เมื่อเราสะสมกระเป๋าของเกลต้าได้ ก็ได้กล่องสมบัติระดับสูง แล้วก็เมื่อเรา สะสมคาถาคาถาของเกลต้าได้ เราก็ได้หนึ่งแสนทองได้สูงสุดสามครั้ง เมื่อเรา ได้หมวกของเกลต้ามาสองใบ เราก็จะได้การ์ด ช่องสำหรับขยาย ขยายช่องการ์ดได้ สามใบสูงสุด อันนี้ รวมหมดแล้วได้ สองพันแปดร้อย เพชร ต้องได้การ์ด S สามใบ เราถึงจะได้เพชร สองพัน ต้องได้การ์ด S ของเงาเกลต้าสองใบถึงจะได้ห้าร้อยเพชร ต้องได้ S เงาเกลต้าหนึ่งใบถึงจะได้ร้อยเพชร มีโอกาสได้สูงสุดสามครั้ง เงาของเกลต้า S มาจากไหนก็ มาจากเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าที่เขากำหนดให้ ส่วนกิจกรรมการเล่นก็มีรางวัล เล่นครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่ห้า แล้วก็รางวัลชนะแบบ Line Tourism Triple Victory อีเวนต์รวมการ์ดมีอะไรบ้าง อีเวนต์รวมแบบ fix เราต้องใช้คาถาของเกลต้ารวมกับคาถาของเกลต้ากระเป๋าของเกลต้ารวมกับกระเป๋าของเกลต้า หมวกของเกลต้ารวมกับหมวกของเกลต้า เราก็ได้รับไอเทมด้านล่างหนึ่งชิ้น มียูกะ มีปีศาจโรมี่ หมาป่าทมิลิมัส เมอร์คิวรี่ ไอซ์เลอบัง อีโวไดออน อีโวเคลที่ อีโวจูดา อีโวเอเลบอส อีโวซินดี้ ตุ๊กตาเกลดา ส่วนพวก อีโว การ์ด อีโว rate rate ที่ได้จะต่ำมาก ส่วนใหญ่จะได้ยูกะ ปีศาจโรมี่ หมาป่าทมิลิมัส เมอร์คิวรี่ สี่ใบนี้นี่ได้ง่ายสุดแล้ว วิธีการสะสมให้ได้การ์ด อีโว เกลต้าก็สะสม ตุ๊กตาเกลต้าห้าตัว แล้วก็ โคมไฟสองแสงหนึ่งอัน ถ้าเกิดเราอยากทำเป็นตำนาน เราก็ เก็บตุ๊กตาเกลด้าให้ได้สิบตัว โคมไฟสองแสงให้ได้สองอัน หรือไม่ก็ได้แสงแห่งตำนานของเกลต้า อันนี้ก็มี มีร้านค้า flash sale มาขายด้วยนะครับ <laughs> ส่วนส่วนรูปแบบอีเวนต์นี่ทำแบบไหนเหรอครับ ก็มาจาก แพ็กการ์ดพิเศษบวกห้า สุ่มครั้งหนึ่งสองร้อยเพชร ซึ่งผมดูแล้วเวนนี้แบบเป็นเวนที่ยากมากเลยแบบ อัตราสุ่มไอเทมน้อยมากเลย ที่จะได้ที่จะได้โคมไฟดับ A บวกแล้วก็ชุดของเกลต้า A บวกส่วนใหญ่ มักจะได้สามอันล่างอืม มันก็เป็นอีเวนท์ที่น่าทำอยู่นะ แต่แบบ มาในรูปแบบสองร้อยเพชรรู้สึกยากอยู่อะแล้วแบบเพชรเราก็หมดเร็วด้วยอะอืม วันนี้ขอผ่านก่อนนะอืม ส่วนน้องเกลต้านี้ เหมาะกับจี้อะไรก็ ส่วนใหญ่ก็เหมาะกับจี้หมวกไทเทเนียมโจมตี ปืนหมัดสวิต หรือไม่ก็ปืนหมัดเพชร แล้วก็โดนก๊อปปี้การเดียน รองเท้า drop super dimension สี่จี้นี้นี่เหมาะกับน้องเกียวต้ามาก เพราะว่าเกียวต้าอาจจะเจอคีมุน อาจจะเจอเจวอน อาจจะเจออะไรพวกเนี้ย ในการโจมตีเจวอเขาก็โจมตี ทางด้านการป้ายสี แล้วก็ใช้โดนการเดียนในการกันสีได้กันป้ายสี แล้วก็คีมูนจะใช้เอฟเฟกต์ debuff ของ ของเท้า เท้าจิ้งจอกอ่ะ อืม <laughs> ตีนหมีอ่ะ อืม ใช้เอฟเฟกต์พวกเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์อันตราย เราสามารถใช้ Dark ปืนหมัดเพชรในการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายจากคีมุนได้ อืม แล้วก็ รองเท้า drop super dimension เราสามารถ ใช้รองเท้า drop super dimension ในการสร้าง land แล้วก็ คิวได้ง่าย แบบโจมตีเขาได้ง่ายอะได้หลายรอบได้หลายครั้งอะ ส่วนหมวกไทเทเนียมโจมตีนี่สำคัญมากเลย หมวกไทเทเนียมโจมตีนี่เราสามารถป้องกัน skill บังคับย้ายแล้วก็ดักจับฝ่ายตรงข้ามได้สองครั้ง แล้วก็ สามารถคุมเต่าได้แม่นยำด้วย ซึ่งสี่จี้ที่ผมแนะนำไปก็มี หมวกไทเทเนียมโจมตี Dark ปืนหมัดเพชร โดนก๊อปปี้การเดียน แล้วก็ Dark รองเท้า drop super dimension ถ้าสีจี้นี้ใส่ใน อี โว เกลต้า อี โว เกลต้า ถือว่าเป็นการ์ดที่เล่นง่ายเลยครับ เมื่อมีสีจี้นี้คือจี้ต้องพร้อมอ่ะ คือผู้เล่นที่อยากได้อ่ะควรมีจี้พวกเนี้ย ควรมีจี้พร้อมก่อนอ่ะ คือผู้เล่นใหม่อ่ะไม่ควรที่จะทำเพราะควรที่จะเก็บเพชรก่อนเพราะว่าจี้ยังไม่พร้อม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และรับชมคลิปต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย